อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากฝนตกนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆแล้วก็ทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะคะเนาะ พวกเราก็ จะดูบรรยากาศตามบ้านนอกคอกนาของเรานี่เองนะคะ เพราะว่าในเมืองในกรุงเราคงไม่มีโอกาสได้ไปหรอก นี่เจ้าของสวนเขาก็อยู่นู่น เขาขายตลอดนะคะ เขาปลูกขายเองนะคะนะ ปลูกเองขายเองนะคะ นักเลงพอนะคะเนาะ <laughs> ปลูกเองขายเอง อันนี้ มันจะว่าน้อยอัน หรือว่าอันนั้นของน้อย
มันมีแมลง หนอนหรือว่าแมง ไปหนอน
แมงอันนั้นแมงอันชูมีโจบายนั่นแน่ ชูเมโจไดกินตายหมดแล้ว เกนตุยหมดแล้ว อันนี้ก็อันนี้เป็นผักบุ้งจีนนะคะเนาะ เราเนี่ยอันนี้ปลูกเองกินเองนะคะเนาะไม่ได้พ่นยาเนี่ย แล้วก็บ้านเขาก็อยู่ตรงนี้ เนี่ย ถึงเวลาอยากกินก็วิ่งมานี่แมงซูเมโจไดนี่
เนี่ย เมียจะกัดที่มันกิน เชียน วอดไปหันเนาะ
วอดไปแล้วกะ
มันไม่น่าตายมันก็ตายอยู่เนี่ย หรือว่าน่าจะกัดโคนเนาะ
แม่น มันตุยไปซะแล้ว โอ้นี่เห็นน้องอ้อยหัน อีดูแต่หนอ ของบ้านแพรนี่เอามัน
นี่ ดอกมันเป็นดอกไม้
ก็พอลักษณะเหมือนเป็นดอกไม้ เป็นยังได้มาปลูกใหม่
แบ่งกันไปกิน
ก็แมลงก็อยากกินเนาะคนก็อยากกิน แต่อันนี้มันเป็นดอกไม้นะ
ดอกไม้ เป็นดอกไม้ มันอาจจะหวานหน่อย
ก็ว่า หากมันจะหวานนู่นเนาะ <laughs> แมลงกับไปการอยู่เนาะ แต่ว่าไปฟ้อนใจ
หลายวันละ แต่
อืม
การ
เงียบเงียบค่ะเงียบค่ะอันนี้ อันนี้ มักอะไรอย่างก็ โน่นโน่น เอออันนั้นมะละ อันนี้ผักปัง อันนั้นมะระนะคะมะระก็เพิ่งเริ่มนะคะมะระนี่แต่ยังไม่มีหน่วยมันนะคะ แต่ขายดีขายดีนะคะมะระน่ะ เนี่ยเขาขยันมากเลยนะผู้หญิงคนนี้นะขยันจริงๆเลย ขยันมากเลยไม่มีใครขยันเท่าเขาหรอกอยู่ในตลาดเหมือนกันนี่เด็กที่อยู่ในตลาดแหละเขาถึงขนาดเขามาแบบว่า เขามา ไม่กี่ปีนะเขามาขายของอ่ะ เขามีบ้านหลังเบ้อเร่อเลย
มาอยู่บ้านนอกเราอ่ะอยู่ในเมืองมันเบื่อแล้ว
เออ นี่ มาอยู่บ้านนอกเราก็ประมาณนี้เนาะนี่บ้านหลังเบ้อเร่อเลยเออเนื่องมาจากว่าอยู่กทม ไม่ได้เรื่อง เลยมากาดมันซ่าน
ผักขายตลาด
ขายสารพัดละอะไรที่ว่าพอขายได้นะก็จะขายหมด เห็นไหมผักเขาก็จะปลูกเอง จะมีใบหอมเนาะ เนี่ยหอมแดงหอมบัวอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ มีอยู่หลายอย่างแปลงละอย่างสองอย่างเนาะ แปลงหนึ่งก็สองอย่างสองอย่างเอ้ยไม่ใช่สิสองแปลง แปลงละอย่างละอย่างลืมไป พูดผิดพูดถูก เขาปลูกไว้กินพอได้กินเหลือก็ขาย เนี่ยอยู่บนดอยเขาเรียกอะไรเพลง อย่างก็คืออ้อย อยู่บ้านเฮาน่ะเออ
ว่าแล้วไปถ่ายลำวงยัง
บอฝนตกห้ำหัวไปทายจะได้นะเมื่อคืน
ว่าจะไปเต้าเนี่ย
เอ๊ะฝนตกห้ำหัวใจ
ตกแต่นี่ไปเบาๆแล้วก็
ฝนตกห้ำหัวแต่ก็ดีหน่อยหนึ่งเย็นดีเนาะ
เอาเนี่ยไปฝากได้หมด
เขาซื้อใจ อืม อืม เปลือกไข่นี่น่าจะ เก็บไว้นะเอาก็เผื่อใครมันที่จะเก็บไว้เฮ้อ
เอาค่ะหนู
เออบ่ฮู้ว่าเอาเนาะ
เก็บข้าวเก็บเก็บมา
เออ แต่ส่วนมากป้าจะเก็บไว้ฮื้อไก่ฮื้อหยังกินซะมากกว่าเพราะว่าหมูนั่นบ่ฮู้จะเอาไปไว้ไหนนะใส่ถุง
แม่ก็เอามาโรยผัก
พอผักปลามันก็บ่หลายเนาะน้อยเดียว เออผักบันอัน ปะยาก็น้อยเดียวบ่หลายแล้วก็ใส่ก่อนมันจะหนักมันก็บ่ดีเปิ้นมันจะเค็ม
แม่ อันนี้หนูจะใส่แบบโรยๆหน้ามัน ถ้าผักบหลายอ่ะ มันก็บหลาย
อืม อู้ อ่ะดินเขาสั่งเปิ้นมาแต่ยังว่ามีแต่มาหินแต่ว่าอัน
ถ้ามันเป็นมาหินมาเนาะ
อืม
แล้วพักมันเป็น ห่าง
มันก็บ่ไปจะไหนมาไหนเนาะ มันก็บ่เจริญเติบโตอย่างนั้นเนาะ เขาใหญ่อย่างคุณเจ้าคุณนั่น อืม จ้า ไปมาแล้วอี โอ้เก่งแต่ว่าไปบ้านย่ามาละ เออ อืม เนี่ยเขาพรวนดินแบบนี้เวลาเราซื้อดินมาดินก็จะเป็นแบบว่าถ้าเป็นหินมันก็ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเป็นหินมากมายไม่ดีนะ เพราะว่ามันไม่เจริญ เพราะว่า พอรากไปโดนปุ๊บก็ไปแล้ว ติดอยู่ที่เก่า แต่ที่แน่ๆ มาหอยนั่นน่ะ มาหอยสวยแต่ว่ายังไม่รู้ยังไม่มีแล้วมีแต่ดอก ยังไม่ทันได้มีอะไรเลย มีออกดอกอยู่ อยู่ตรงนั้นไม่ไหวเขาเปิดเพลงหนีออกมานี่ แต่มานี่รู้สึกว่า ฟ้าสางสวยมาก ถ้าฝนตกก็ท้องฟ้าก็แจ่มใสประมาณนี้เนาะถ้าฝนไม่ตกก็ยังว่าแหละ ถ้าฝนไม่ตกก็หดหูเขาหายเขาเราหายไปไหนอะไรประมาณนี้เนาะ เขาจะ ก็คุยเล่นกันแบบนี้เนาะเออเขา เราหายไปไหน อะไรประมาณนี้ เราก็จะมาดูน้องเนาะปกติธรรมดาบ้านนี้ก็เขาก็ขยันทำของพวกนี้แล้วก็ขายด้วยแล้วก็กินด้วย ปลูกด้วย ทั้งเขาก็ขยันทั้งคู่เขาแหละ คุณสามีเขาก็ทำงานอยู่เนาะ แต่เขาก็ ว่างๆเขาก็โหเขาก็ขยัน ไปอบรม อ๋อ ไปบวงสรวงเจ้าพ่อพญาไหม เอ้ยไม่ใช่เจ้าพ่อนี่เนี่ย เจ้าพ่ออันพญาผาหนอง <coughs> เออหันปีน้อยว่าจะไปอยู่น่ะ เออ โอ้โอ้โอ้นิ่งๆสิคะ โอ้ทำไมไม่อยู่นิ่งล่ะคะ ท้องฟ้าสวยงาม ดีหน่อยวันนี้ แต่ละบ้านแต่ละบ้านเขาก็จะมีส่งเคราะห์กันเนาะแต่ว่าเราก็ทำกันทั้งหมู่บ้าน เราก็ทำทั้งหมู่บ้านกันก็มี นี่ฝนตกแล้วมันจะสวยประมาณนี้เนาะ นี่แหละชีวิต ขนาดเขาไปอยู่กทมไปอยู่เขาแต่ก่อนเขาเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะผู้ช่วยเนาะผู้ช่วยพยาบาล อยู่โรงพยาบาลอยู่โอ้ยเขาทำมาหลายปีแล้วล่ะ เขาก็กลับมาอยู่บ้านอย่างนี้แหละ อยู่แล้วก็สบายตรงที่ว่านี่แหละเนี่ย เขาเป็นสามีที่ดีเขามีสามีที่ดีเพราะคนบ้านเดียวกันนี่แหละ คิดว่าจะตกอีกนะ เพราะว่าเปิ้นว่าจะตกอีก วันนี้วันพูกวันฮือ 13 14 15 อืม อืม อืมส่วนมากจะเป็นประมาณนั้นล่ะ สุดยอด อืม <laughs> วันที่25พอละวงแจ แต่ สารวงกะเดี๋ยวถ้ามีไผป้าไปเป็นให้ก็ได้
เอาม่วนเด้อ
เออ เออไปแจกเอาเงินเอาทองด้วย
หมอม่วน
อืม
ย้ายสั่งยางไปป้าไปนะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกถ้าเป็นป้าจีไปนะป้าจีชาแนลจะไปรำให้ฟรีเลย แต่ว่ากระโปรงต้องมาต่อกันหน่อยนะคะ <laughs> ถ้าป้าจีตัวใหญ่ ใช่แม่นอยู่แม่นอยู่ <laughs> หยอกหยอกกับน้อง ตะกี้อัน ไปพออันพอยายแย้มเปิ่นอัน สับโคกสับโลกสับไพอันยังของเปิ่นนอตั้งหลายครอบครัวนอเปิ่นไปแล้วหีบหีบนอซักกับมารอเราเฝ้าอัน สมศรีกับ น้องพลอยกับกับไปถ่ายป้าแฮม ป้าไปสัมผัสอันยายแย้มเออสมศรีกับไปแอบถ่าย น่ะน้องพลอยกับสมศรีไปแอบถ่ายป้าจีชาแนลมันอีกโอ้โห สมศรีนี่ร้ายร้าย
ทำงาน เจ้า นะ แม่มาแล้ว
เอ้ย ไปอยู่แต่บ่กล้าลงไปไง เพราะว่าคนหลาย
คนไหนจีชแนลอยู่ไหนอ่ะ
เกรงใจเขาอยู่แถวนี้แหละเกรงใจเขาคือบางคนเขาก็มักบางคนเขาก็ไม่มักไงอืม แต่นี่ไปถ่ายแล้วไปถ่ายแบบว่าประเพณีบ้านเฮาเป็นจี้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 อีแหน่ เออไปถ่ายแบบอีปัญญาแล้วก็ถ่ายแย่ๆมาเนาะไปหัวกันก็ซัก ซักไปหาบยายพินกลับบ้านเสร็จ ซักไปหาบยายพินกลับบ้านเสร็จแล้วก็ไปรอหาบยายแย่โหนานมากเลยหลายครอบครัวโพดโพโพบักแตง นี่ เจ้าของ เจ้าของบักหอยบักน้อยมันหยังก็ มาหอย มาหอยน้อยนะเนาะ ล้ำดี
ละ
อืมแต่มาละขี้นกแต่บ่ใจขี้นกธรรมดานะขี้นกน้อยๆแม่เนาะ
น้อยอันนี้แต่ว่า
อันนี้ใหญ่กะ เอออันนั้นแต่กินละทายดีนะ อืม กินละเหมือนกับเป็นคล้ายๆยา กินละ
ยอดเนี่ย
คือทายง่ายอ่ะ เออเอาหยอดมันไปขายก็ได้ด้วย
อยากขายได้อยู่
อืม
เออบางคนแบบก็ชอบกินยอด
อืมแต่ลุงอ้อนมากินหยอด
หรือว่าจะทำเป็นแปลง
เออเออใช่
แต่เดี๋ยวลอง
ขึ้นแหวดบ้านก็ได้ด้วยเนาะ หรือบ้านก็ แปลงแหวดหัวเลยก็ได้ เจ้าบ้านป้าแปลงเป็นหัวแล้วก็อันตาเป็กก็บ่ใครฮื้อย่าเพราะว่าเปิ้นว่าหัวมันจะล่ม เขาปลูกแหวดหัวปลูกต้อยหัวไปจังเนี่ย ตีบ้านเบ้นหั่นน่ะก่อนน่ะ บ่มันเป็นหัวไม้
อ๋อ
หัวไม้
ก็
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าทำเป็นจี้น่ะเอาแหวดปุ่นได้อยู่เลยน่ะอ้อยปุ่นน่ะ
แต่หัวจะ
บ่ใช่เฮาบ่ต้องเอาหัวแล้วเฮา
อ๋อ
เอาไม้ตะแสงวางไว้ก็ได้ดู
แดด
บ่ดอกเข็มเฮาอีก
เดี๋ยวเอาเข็มมา
เบาไม่เอารั้วกินได้เหรอคะ เอารั้วสวยงามแล้วเหรอ
ได้นี่เป็นดอกเข็มแบบเข็มสลัดเนี่ยเข็มก็จะประมาณมั้งเอี้ยเนี่ยเดี๋ยวเข็มตั้งปู
เข็มเตี้ยนั่นนะ
ที่บ้านอาเพชรอาเพชร
เออ
เตี้ย
บ้านป้านี่จะเอามาเป็นดอกเข็มมันจะดี อันวางตั้งหน้านั่นแหละ
นี่หาทางยังเนี่ยเขาจะเป็นเข็ม แดง แดง แล้วก็มาเตี้ยนะ
อืม
เตี้ย นี่เราจะเอา
ซื้อมาเป็นกระถางเจ้าบ้านตู้บ่ดิ
ถ้าเล็กถ้าน้อยน่ะถ้าเล็กถ้า เล็ก
อ๋อ
แล้วแต่บางราย เขาเรา
อ๋อ
เอาไม่เตี้ย ตาแสงตาเสงอย่างนี้จะเอามาจาก
แต่บ้านป้ามันจะเป็น อันตีหิมถนนนี่ก็จะเป็นต้นขามเตี้ยเนาะ แต่
เตี้ยก็เอาต้น ใบไม้อะแน่ แต่เราอยากได้เป็นสีสัน
ใบไม้นะเดี๋ยวก่อนเด้อจะเหมือนจะเป็นใบ ใบ นั่นก็กินได้นะ ก็ตำส้มล้ำอยู่ ใบโพใบไม่ใช่ ใบออกสีเหลืองๆอ่ะ
อยากได้ความสวยงาม
อืม
แดง
อืมอืม
เข็มชมพู เหลือง เหลืองกินไม่ได้
อ๋อ
แหวกนะ
เอาแหวดบ้านเลยกะ
แหวกได้
อืม ถ้าสมมติว่าเฮากระถางใส่เจ้าบ้านตู้ก็เหมาะเหมือนกันนะ เป็นดอกมะลิดอกแต่ว่านั้นมันจะตื้น
เอามาลี
นั่นมันตื้น ตึกหั่นน่ะ ตึกกระถางหั่นน่ะ ถ้าสมมติว่าจะอั้นก็ดีเหมือนกันนะ
สวย
มันเป็นสี เป็นสี เป็นสี เป็นสีอะเนาะ เฮาบ่ต้องสลับแม่นก่อ เฮาเป็นบล็อก เป็นบล็อก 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 เป็นบล็อกไว้แม่นเนาะ
สีแดง สี
เออ
เออ ปุ้น แล้วแต่เราอยากจะเอาสลับสีแล้วก็ปลูกสี แล้วก็จะเป็นสีชมพู สีเหลือง สีอะไรก็ว่ากันไป
มันจะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีชมพู สีขาว สีขาวก็มี แล้วก็มีหลากหลายสีอยู่ เพราะว่าเปิ้นผสมพันธุ์กันได้อยู่
นั้นตรงนี้ก็เข้าได้หลายสีแหละ แดง
ใจ้
แดง
เออ สีเหลือง เฮาก็ปลูกหั้น
บ้านเรา
สีขาวเฮาก็ปลูกหั้น เออ อ๋อ อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ มีให้กับแม่จีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ สุขสันต์วันสงกรานต์